สวัสดีครับ อยู่กับแท็กนะครับ แปดสี่ตัว Channel นะครับ วันนี้จะพามากิน จุ่มเพียนะครับ จุ่มเพียนะ คนไทยเขาจะเรียกแจ่วฮ้อนเนาะ แจ่วฮ้อน เรียกไม่เหมือนกันเนาะ อันนี้เขาเอิ้นสิ้นจุ่มเนาะ สิ้นจุ่ม ชิ้นนี่ก็หมายถึงเป็นชิ้น เป็นเนื้อ เป็นอะไรเงี้ยแหละ เขาเรียกเป็น เป็นสิ้นจุ่มเนาะ คนลาวเนาะ คน เนาะ เขาจะเรียกแบบนี้เนาะ คนไทยจะเรียกแจ่วฮ้อน เนาะ อันนี้เป็น เขาเรียกไอ้ นี่ครับ มีไข่ มี ผักชี มี ผักขม กระทะกำลังจะเดือดเลยเนาะ อันนี้เป็นนมหมู อันนี้เป็นแจ่ว แจ่วเพี้ยเนาะ แจ่วเพี้ยน้ำจิ้ม ที่เขาใส่ดีใส่เพี้ยนะครับ นี่ครับ ใส่ดีวัวเนาะ ใส่เพี้ย เพี้ยอ่อนของวัว อืม ส่วนมากจะเป็นทางอีสานทาง คนลาวเนาะ เขาชอบกินกัน มีร่อนด้วยนะครับ มีไข่ อันนี้เป็นนมหมู ก็จะมี คอหมูนะครับ นี่เป็นแจ่วเพี้ยเนาะ ใส่เพี้ยใส่ดี มีพริกผง มะนาวนิดนึง บางที่ก็เขาจะไม่ใส่มะนาวเนาะ แล้วแต่คนชอบอะเนาะ น้ำกำลังเดือดเลยนะครับ เดี๋ยวเอา คีบไปจุ่มเลยนะครับ ไปจุ่ม บางคนเขาก็จะเอาไป ใส่กระทะไปเลย แต่แบบ ส่วนมากเขาจะแบบ เขาจะคีบเนาะ ใช้เหล็ก เอ้ย ใช้ตะเกียบคีบ คนตะเกียบเนาะ คนลาวจะเรียกไม้ทู่เนาะ ไม้ทู่เนาะ เออ เขาจะเรียกไม่เหมือนกัน <laughs> คนอีส ฮะ คนไทยเขาจะเรียกตะเกียบ เนาะ แต่คน คนลาวเขาจะเรียกไม้ทู่ ไม้ทู่ ก็คือ หนึ่งอันเขาจะเรียกวันเนาะ อันที่สองคือ two one two one two three four five อะไรอย่างเงี้ย เขาจะเรียกประมาณแบบ อืม เหมือนนั้น สอง สองอันเนาะ สองอัน one two เขาก็เรียก two ไม้ two <laughs> เข้าใจป่ะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ แต่คนไทยเขาจะเรียก ตะเกียบ เนาะ อันนี้ก็จะเป็นไอ้ ขาลาย แล้วก็อันนี้นมหมู ใส่รสผงชูรสเนาะ ผงชูรสเขาก็จะเรียกว่า แป้งนัวเนาะ แป้งนัว รสดี ผงปรุงรสเนาะ เป็นรสดีเนาะ อันนี้จะเป็นขาลายเนาะ เป็นขาลาย อันนี้จะเป็นเนื้อวัวนะครับ เนื้อวัว บางคนก็จะไม่กินวัว กินแต่หมู เนาะ บางคนอิสลามก็จะไม่กินหมู กินแต่เนื้อ แล้วแต่คนชอบนะครับ ชอบยังไงก็ตามที่สบายเลยนะครับ อย่างผมกินได้หมดนะครับ กินแล้วไม่ตายเนาะ กินได้หมดนะผมอะ วันนี้ว่าจะมา ร้องเพลงสักหน่อยนะครับวันนี้ ร้องเพลงแต่ไม่ ตอนนี้ถ่ายคลิปอยู่ก็ยังไม่ได้เปิดเพลงอะเนาะ อันนี้จะเป็น คอหมู เนาะ สันคอหมู ขาลาย ตกเนาะ จานนึงก็ไม่แพงนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณเนาะ เจ็ดสิบบาท หกสิบกว่าบาท จานละ เนาะ คนลาวจะเรียก สิบห้าพันกีบเนาะ สิบห้าพันกีบ ก็ตก เขาเรียกกัน หนึ่งหมื่น คนไทยก็เรียก หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นห้าพันกีบ แต่คนลาวเรียก สิบห้า สิบห้าพันเนาะ อืม สิบห้าพันกีบ ตกก็จะอยู่ประมาณ เจ็ดสิบบาท ไม่ถึง เจ็ดสิบบาทหรอกครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นแจ่วเนาะ ถั่วดินเนาะ ถั่วดินที่เขามาปั่น เอามาบดนะครับ กับอันนี้ก็เป็นกระเทียมอยู่ข้างเนาะ เป็นกระเทียมกับพริก พริกสด แล้วก็จะมีมะนาว มี น้ำปลา แล้วก็จะมีน้ำตาลเนาะ ให้สำหรับมาปรุงอีกทีนึง อยู่ที่นี่เขาจะนิยมกินไอ้นี่ครับ แบบ แจ่วถั่วดินเนาะ แจ่วถั่วดิน น้ำจิ้มถั่วดิน เข้ามาบดนี่แหละครับ ก็ไม่แพงนะครับ จานหนึ่งก็อยู่ประมาณนี้แหละ สิบห้าพันกีบ หนึ่งหมื่นห้าพันกีบเนาะ ตกก็จะมาประมาณอยู่ที่ เจ็ดสิบบาท ไม่ถึง เจ็ดสิบบาทหรอกครับ นี่ครับ อันนี้เป็นขาลาย ขาลายวัวนะครับ เนื้อวัว ครับ โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ ขอบคุณนะครับ คนที่กดติดตามนะครับ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กัน ขอบคุณมากครับ อย่าลืมนะครับ คนที่เข้ามานะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามให้ด้วยเด้อ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ